สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกานตะลุยการเกษตรนะครับ ช่องของคนเกษตรเพื่อคนอีสานนะครับหรือว่าช่องของคู่การนะครับ มื้อนี้พามาเยี่ยมแปลง ของกานตะลุยการเกษตรครับ บ่มีเวลาครับผมพี่น้อง มันตอนนี้ปลูกหนึ่ง ปลูกวันที่หนึ่งวันที่สามสิบ อายุสามสิบมื้อครับ มี เอฟ ซี มีอ่า เอฟ ซี สอบถามมาครับว่าเอา มันจังไดอันตัวนี้เงาหนึ่งคือห่างแท้ครับอันนี้เงาหนึ่ง ยางมาอีกสามเก้าอันนี้อีกเงาหนึ่งครับ เป็นหยังมันคือห่างแท้ครับ มันตายบ่นะครับ ถามว่าพี่น้อง บ่ได้ตายครับแต่ว่า สูตรกานตะลุยการเกษตรนะครับจะเน้นห่างครับผม จะเน้นห่างครับ จะเน้นห่างตายไปเราไม่ซ่อมเราปล่อยเลยครับผม เน้นห่างครับผมตอนนี้นะครับ พื้นที่หนึ่งไร่หญ้ากระเต็มครับพี่น้อง หญ้ากระเต็มมันก็งามครับซ้ำเห็ดนะครับ ตอนนี้ก็ ปกติถ้าเรารู้แดแล้ว ถ้าเรารู้แดครับพี่น้อง ถ้าเรามีคนเสียหญ้า สูตรกานตะลุยการเกษตรสิบ่เบิกบ่กบครับพี่น้อง สิปล่อยนะครับ จะปล่อย จะปล่อยร่องไว้นะครับเพื่อที่ให้คูมันใหญ่นะครับ ตอนนี้มันก็ค่อนข้าง หญ้าครับพี่น้องหญ้าก็ค่อนข้างใหญ่แล้ว บ่ทันได้มีเวลาครับผมมันก็ งามครับผม มันก็งาม มันก็งามหญ้าก็งาม ปัญหาตอนนี้ครับต้อง ต้องกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชนะครับบ่ว่าด้วยวิธีใดกับวิธีหนึ่งครับผมพี่น้อง ตอนนี้ค่อนข้าง เป็นภาพวิดีโอนะครับผม ให้พี่น้องเราเบิ่งครับ เอามันเพิ่นหกวันนี้ ปลูกห่างจังซี่ หล่องห่างจังซี่ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ได้นะครับพี่น้อง ไร่ละ แปดเก้าตันไร่ละหกตัน ก็ให้พี่น้องมาเบิ่งครับ บ่ได้เฮ็ดยากนะครับ ปล่อยนะครับ มัน แต่เฮาวางไว้ซื่อมันยังให้เกิดพี่น้อง นะครับ อันนี้ ทำง่ายๆครับ สูตรกานตะลุยการเกษตรนะครับ สูตร ของคนเกษตรเพื่อคนอีสานครับ ขออนุญาตแลกเปลี่ยนทั้งผีแห่งสะออนพี่น้องเลย อ่ะคลิปนี้ เมื่อยครับจะได้ไปถ่ายเข่าต่อครับพี่น้อง เข่าข้างล่าง ตอนนี้เขายังได้ง่ายครับผม พี่น้องอย่าเพิ่งถามเลยครับว่ามันพันหยังครับ เพราะว่าเจ้าของยัง บ่รู้สายพันธุ์กันขอจากเพิ่นมาครับท่านผู้ช่วยอนันต์นะครับบ้านนาคำน้อยนะครับ ครับ ตัวนี้ครับ ให้ชมให้ให้ชมนะครับมัน ค่อนข้างสวยจะงามนะครับ พื้นที่ปลาไหลครับ ไม่เยอะครับ ทุกคนดูได้ครับมันของครูการ การตัวเลือกการเกษตรครับผม สะอ่อนครับปล่อยแล้วปล่อยครับปล่อย ปล่อยให้มันขึ้น ตอนนี้ก็รับจ้างนะครับรับจ้างคนเสียหยามันถากมันอยู่ครับใครสนใจก็ติดต่อได้ครับผม มันอายุจะเข้าหนึ่งเดือนครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องมึงแล้วมีประโยชน์ หรือสับมีเฮละแล้วเปลี่ยนกันกะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป๊าดตัวลองนี่ไหมเงานี่ไหมครับพี่น้อง คือห่างแต่คืบเห็นมึงครับ หนึ่งคืบ สองคืบ สามคืบ สี่คืบห้าคืบหกคืบครับ บ่มีเงามั่นที่ตายครับเพราะว่าเราเน้นปลูกห่างครับ สูตรการตะลุยการเกษตรครับผม เน้นห่าง เน้นห่าง เน้นหัวเน้นน้ำหนักนะครับ ผลผลิตหนึ่งไร่หกถึงสิบตัน ท่านบหอดสิบตันครับหกถึงแปดตันครับ แปดสองสิบหกหกถึงเก้าตันครับ ทำมาแล้วครับสูตรการตะลุยการเกษตรสำหรับคลิปนี้ครับ ทำลาพี่น้องนะครับโดยภาพเคลื่อนไหวครับ ถ้าพี่น้องมึงเรามีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ รองพื้นด้วยขี้หมูอัดเม็ดครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ